มัมมี่คำสาปแช่ง จริงหรือหลอก ไขความลับสุสานฟาโรห์ใครกล้าท้าทาย เรื่องราวของมัมมี่และคำสาปแช่งฟาโรห์เป็นตำนานที่เล่าขานกันมาอย่างยาวนาน ดึงดูดจินตนาการของผู้คนทั่วโลก นับตั้งแต่การค้นพบสุสานตุตันคามุนอันยิ่งใหญ่ในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ข่าวลือเกี่ยวกับคำสาปที่ฆ่าชีวิตผู้เกี่ยวข้องกับการขุดค้นก็แพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว ก่อให้เกิดความหวาดกลัวและความสงสัยในวงกว้าง แต่คำสาปแช่งมัมมี่นั้นเป็นเรื่องจริง หรือเป็นเพียงผลผลิตจากจินตนาการและความบังเอิญ สารคดีนี้จะพาคุณไปสำรวจโลกแห่ง Egypt โบราณ ไขความลับสุสานฟาโรห์ เจาะลึกถึงความเชื่อ ประเพณี และปริศนาที่ซ่อนอยู่ เพื่อค้นหาความจริงเบื้องหลังตำนานคำสาปที่น่าสะพรึงกลัวนี้ Egypt โบราณ ดินแดนแห่งฟาโรห์ พีระมิด และแม่น้ำไนล์ อารยธรรมที่รุ่งเรืองมานานกว่า สามพัน ปี ทิ้งร่องรอยอารยธรรมอันยิ่งใหญ่ไว้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้ ความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายเป็นหัวใจสำคัญของวัฒนธรรม Egypt โบราณ พวกเขาเชื่อว่าเมื่อร่างกายตายไป วิญญาณจะเดินทางไปยังโลกหน้าเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่อมตะ การรักษาสภาพร่างกายให้คงเดิมจึงเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง เพื่อให้วิญญาณสามารถกลับคืนสู่ร่างได้เมื่อถึงเวลาอันควร นั่นจึงเป็นที่มาของการทำมัมมี่ กระบวนการอันซับซ้อนที่ใช้เวลาหลายสัปดาห์ เพื่อรักษาสภาพศพให้คงทนมากที่สุด การทำมัมมี่เป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ที่กระทำโดยนักบวชผู้เชี่ยวชาญ เริ่มจากการนำอวัยวะภายในออกจากร่างกาย ยกเว้นหัวใจ ซึ่งเชื่อว่าเป็นศูนย์รวมของสติปัญญาและความรู้สึก อวัยวะต่างๆ จะถูกเก็บรักษาไว้ในไหคาโนปิกสี่ใบ แต่ละใบมีเทพเจ้าคุ้มครองแตกต่างกัน จากนั้นร่างกายจะถูกชำระล้างด้วยน้ำศักดิ์สิทธิ์และปกคลุมด้วยเกลือเนตรอนเพื่อดูดความชื้นออก หลังจากนั้นร่างกายจะถูกห่อหุ้มด้วยผ้าลินินหลายชั้น และทาด้วยเรซินเพื่อป้องกันการเน่าเปื่อย เครื่องรางของขลังต่างๆ จะถูกวางไว้ระหว่างชั้นผ้า เพื่อปกป้องผู้ตายในโลกหน้า สุดท้ายมัมมี่จะถูกบรรจุลงในโลงศพที่ตกแต่งอย่างสวยงาม พร้อมด้วยทัพสมบัติและสิ่งของจำเป็นสำหรับการเดินทางในโลกหลังความตาย สุสานฟาโรห์ถือเป็นบ้านอันเป็นนิรันดร์ของผู้ปกครองที่ยิ่งใหญ่ สร้างขึ้นอย่างประณีตและแข็งแรง เพื่อปกป้องร่างมัมมี่และทัพสมบัติจากโจรผู้ร้าย สุสานเหล่านี้มักซ่อนตัวอยู่ลึกลงไปในหุบเขาหรือใต้พีระมิดอันใหญ่โต ภายในสุสานเต็มไปด้วยภาพวาด คำจารึก และสิ่งของเครื่องใช้ที่แสดงถึงความเชื่อและความมั่งคั่งของฟาโรห์ สุสานตุตันคามุนเป็นตัวอย่างที่โดดเด่นที่สุดแห่งหนึ่ง ถูกค้นพบโดยฮาวเวิร์ด คาร์เตอร์ในปี หนึ่งพั เก้าร้อยยี่สิบสอง หลังจากการขุดค้นอันยาวนานหลายปี สุสานแห่งนี้เต็มไปด้วยสมบัติล้ำค่ามากมาย รวมถึงหน้ากากทองคำอันเป็นสัญลักษณ์ของฟาโรห์ตุตันคามุน การค้นพบครั้งนี้สร้างความตื่นตะลึงไปทั่วโลก และจุดประกายความสนใจใน Egypt โบราณอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน อย่างไรก็ตาม ไม่นานหลังจากการเปิดสุสานตุตันคามุน เหตุการณ์ประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้น ลอร์ดคาร์นาวอน ผู้สนับสนุนทางการเงินหลักของการขุดค้น เสียชีวิตด้วยโรคปอดบวม หลังจากถูกยุงกัด ไม่นานนัก ผู้เกี่ยวข้องกับการขุดค้นคนอื่นๆ ก็ทยอยเสียชีวิตด้วยสาเหตุต่างๆกัน ข่าวลือเกี่ยวกับคำสาปฟาโรห์แพร่สะพัดอย่างรวดเร็ว โดยสื่อมวลชนต่างพากันรายงานเรื่องราวความตายอันน่าสยดสยองเหล่านี้ ทำให้ความเชื่อเรื่องคำสาปฝังรากลึกลงไปในจิตใจของคน ตำนานคำสาปแช่งมัมมี่มีรากฐานมาจากความเชื่อโบราณ ที่ว่าการรบกวนศพหรือสุสานเป็นการดูหมิ่นผู้ตาย และจะนำมาซึ่งความโชคร้ายหรือความตาย นักบวช Egypt โบราณอาจเขียนคำสาปไว้บนผนังสุสานหรือบนโลงศพเพื่อปกป้องผู้ตายจากผู้บุกรุก คำสาปเหล่านี้มักเป็นคำอธิษฐานขอให้เทพเจ้าลงโทษผู้ที่รบกวนสุสาน ตัวอย่างเช่น คำสาปบนโลงศพของอังทีฟี นักปกครองท้องถิ่นในยุคราชวงศ์ที่ เก้าถึงสิบ มีใจความว่า ผู้ใดทำชั่วร้ายต่อโลงศพของข้าพเจ้า ขอให้เทพเจ้าอามุนไม่ยอมรับเครื่องบูชาของเขา และขอให้ทายาทของเขาถูกทำลาย อย่างไรก็ตาม นักวิทยาศาสตร์และนักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่ มองว่าเรื่องราวคำสาปแช่ง เป็นเพียงเรื่องบังเอิญ หรือผลผลิตจากจินตนาการมากกว่าจะเป็นเรื่องจริง มีปัจจัยหลายอย่างที่อาจอธิบายเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นหลังจากการเปิดสุสานตุตันคามุนได้ หนึ่งในนั้นคือสภาพแวดล้อมภายในสุสาน สุสานที่ปิดผนึกไว้นานหลายพันปี อาจเป็นแหล่งสะสมของเชื้อรา แบคทีเรีย และสารพิษอื่น ๆ ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ผู้ที่เข้าไปในสุสานอาจสูดดมสารพิษเหล่านี้เข้าไป และทำให้เกิดอาการป่วยหรือเสียชีวิตได้ นอกจากนี้ความเครียดและความเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักและการเดินทางอาจส่งผลต่อสุขภาพของผู้ที่เกี่ยวข้องกับการขุดค้นได้ ลอร์ดคาร์นาวอน ผู้เสียชีวิตคนแรกมีสุขภาพที่ไม่แข็งแรงอยู่แล้ว
และอาจติดเชื้อปอดบวมได้ง่าย ยิ่งไปกว่านั้น สื่อมวลชนมีบทบาทสำคัญในการสร้างเรื่องราวคำสาปแช่งให้โด่งดัง พวกเขาขยายข่าวลือและสร้างเรื่องราวที่น่าตื่นเต้น เพื่อดึงดูดความสนใจของผู้อ่านทำให้เรื่องราวคำสาปกลายเป็นตำนานที่แพร่หลายไปทั่วโลก ถึงแม้ว่าเรื่องราวคำสาปแช่งมัมมี่อาจไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้ แต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อและวัฒนธรรมของ Egypt โบราณได้อย่างดี คำสาปเหล่านี้เป็นเครื่องเตือนใจให้ผู้คนเคารพต่อความตาย และให้ความสำคัญกับการรักษาสภาพร่างกายของผู้ตาย การทำมัมมี่และการสร้างสุสานอันยิ่งใหญ่ เป็นความพยายามที่จะเอาชนะความตาย และสร้างชีวิตอมตะให้กับฟาโรห์ เรื่องราวคำสาปแช่งอาจเป็นเพียงตำนาน แต่ก็เป็นตำนานที่ทรงพลังและน่าสนใจที่ยังคงดึงดูดจินตนาการของผู้คนมาจนถึงทุกวันนี้ มีมุมมองที่น่าสนใจอีกมากมายเกี่ยวกับเรื่องคำสาปแช่งมัมมี่ บางคนเชื่อว่าพลังงานที่สะสมอยู่ภายในสุสานอาจมีผลกระทบต่อจิตใจและร่างกายของผู้ที่เข้าไปรบกวนได้ ความเชื่อนี้เชื่อมโยงกับแนวคิดเรื่องพลังงานจิตวิญญาณ และความสามารถของสถานที่ในการเก็บรักษาสภาพแวดล้อมทางอารมณ์และจิตใจไว้ บางทฤษฎีเสนอว่าภาพวาดและสัญลักษณ์ที่อยู่ในสุสานอาจมีรหัสลับที่ส่งผลต่อจิตใต้สำนึกของผู้ที่สัมผัสกับมันทำให้เกิดความรู้สึกไม่สบาย หรือแม้กระทั่งอาการป่วยทางร่างกาย นอกจากนี้ยังมีเรื่องราวของวัตถุโบราณที่ถูกนำออกจากสุสานแล้วนำพาความโชคร้ายมาสู่เจ้าของใหม่ วัตถุเหล่านี้อาจถูกมองว่าวัตถุต้องสาปที่มีพลังงานลึกลับเชื่อมโยงอยู่กับผู้ตาย หรือสถานที่ที่มันถูกนำออกมา เรื่องราวเหล่านี้มักถูกเล่าขานกันในวงนักสะสมของเก่า และผู้ที่ชื่นชอบเรื่องราวเหนือธรรมชาติ แม้ว่าหลักฐานทางวิทยาศาสตร์จะยังคงขาดหายไป แต่เรื่องราวเหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของตำนานคำสาปที่ยังคงมีชีวิตอยู่ การศึกษาเรื่องราวคำสาปแช่งมัมมี่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องราวความตายและความโชคร้ายเท่านั้น แต่ยังเป็นการสำรวจความเชื่อ ศาสนา และวัฒนธรรมของอียิปต์โบราณ การทำความเข้าใจว่าคนโบราณคิดและรู้สึกอย่างไร เกี่ยวกับความตาย ชีวิตหลังความตาย และโลกแห่งจิตวิญญาณทำให้เราเข้าใจถึงรากเหง้าของวัฒนธรรมมนุษย์ และความพยายามของมนุษย์ที่จะเอาชนะข้อจำกัดของชีวิต ในปัจจุบันเทคโนโลยีที่ทันสมัยช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถศึกษาอียิปต์โบราณได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น การใช้ ซี ที สแกน และเทคนิคการถ่ายภาพอื่น ๆ ช่วยให้เรามองเห็นสิ่งที่อยู่ภายในมัมมี่ได้ โดยไม่ต้องเปิดห่อผ้าลินินทำให้เราสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับสุขภาพ โรคภัยไข้เจ็บ และแม้กระทั่งวิถีชีวิตของผู้คนที่อาศัยอยู่ในอียิปต์โบราณ นอกจากนี้การวิเคราะห์ ดี เอ็น เอ ยังช่วยให้เราสืบหาความสัมพันธ์ทางสายเลือด และศึกษาการแพร่กระจายของประชากรในอดีตได้ เทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยให้เราเข้าใจอียิปต์โบราณได้ดีกว่าที่เคยเป็นมา และอาจช่วยไขปริศนาเกี่ยวกับคำสาปแช่งได้ในอนาคต เสียงบรรยายทุ้มนุ่ม โดยสรุปแล้วเรื่องราวของมัมมี่และคำสาปฟาโรห์เป็นส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างความจริงและจินตนาการ แม้ว่าหลักฐานทางวิทยาศาสตร์จะยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าคำสาปแช่งมีอยู่จริง แต่เรื่องราวเหล่านี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อ วัฒนธรรม และความหวาดกลัวของมนุษย์ที่มีต่อความตายและโลกหลังความตาย
การสำรวจอียิปต์โบราณไม่เพียงแต่การเรียนรู้เกี่ยวกับอารยธรรมที่รุ่งเรืองในอดีตเท่านั้น แต่ยังเป็นการทำความเข้าใจตัวตนของมนุษย์ และความพยายามที่จะค้นหาความหมายของชีวิต เรื่องราวของมัมมี่คำสาปแช่ง อาจเป็นเพียงตำนาน แต่ก็เป็นตำนานที่ทรงพลัง ที่ยังคงดึงดูดความสนใจของผู้คนทั่วโลก และกระตุ้นให้เราตั้งคำถามเกี่ยวกับความจริง ความเชื่อ และปริศนาที่ยังคงซ่อนอยู่ในโลกใบนี้ และถึงแม้ว่าเราอาจไม่สามารถไขความลับของคำสาปแช่งได้อย่างสมบูรณ์ แต่การเดินทางเพื่อค้นหาความจริงนั้น ก็เป็นสิ่งที่คุ้มค่า เพราะมันทำให้เราได้เรียนรู้และเข้าใจโลกและตัวเราเองได้มากขึ้น